ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราขอพาคุณเจาะลึกรถ SUV รุ่นพิเศษที่ทุกคนรอคอยอย่าง Toyota Land Monarch ปี 2026 Toyota ได้ยกระดับมาตรฐานความหรูหราแบบออฟโรดอีกครั้ง ด้วยการผสมผสานความทนทานเหนือกาลเวลาเข้ากับความล้ำสมัย Land Monarch ไม่ได้เป็นแค่รถ SUV ทั่วไปแต่เป็นคำนิยามที่โดดเด่นของพละกำลัง เทคโนโลยีและความหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการสมรรถนะบนทุกสภาพถนนและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง Land Monarch ปี 2026 แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์การออกแบบเจเนอเรชันใหม่ของโตโยต้าด้วยรูปลักษณ์ที่กว้างและทรงพลังยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Land Cruiser และไฟหน้าแบบ Adaptive LED Matrix ที่ให้ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนน เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและดีไซน์แอโรไดนามิกที่โฉบเฉี่ยวช่วยลดแรงต้านอากาศ แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของรถ SUV ของ Toyota Monarch มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว และระบบช่วงล่างที่อัปเกรดขึ้น ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ทั้งในทะเลทรายและถนนในเมือง ภายใต้ฝากระโปรงโตโยต้าได้ก้าวกระโดดไปสู่สมรรถนะแบบไฮบริด Land Monarch ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 450 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 520 ปอนด์ฟุตผสานการทำงานกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดรุ่นล่าสุดของโตโยต้าและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ทำให้รถ SUV คันนี้สามารถพิชิตเส้นทางขรุขระและทางหลวงได้อย่างง่ายดาย โตโยต้าอ้างว่าระบบไฮบริดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงได้มากถึง 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าพร้อมมอบการขับขี่แบบไฟฟ้าที่เงียบสนิทสำหรับการขับขี่ในเมืองระยะสั้น ภายใน Land Monarch ได้นิยามใหม่ของเซกเมนต์รถหรูของโตโยต้า ห้องโดยสารหุ้มด้วยหนังกึ่งอะนิลีนระดับพรีเมียม ตกแต่งด้วยไม้แท้และขอบอลูมิเนียมขัดเงา ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 14 นิ้วโดดเด่นด้วยแผงหน้าปัดผสานรวมระบบปฏิบัติการ Smart Connect OS ใหม่ของ Toyota Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สาย จอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสำหรับผู้ขับขี่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์และธีมที่ปรับแต่งได้สำหรับทุกโหมดการขับขี่ เบาะนั่งแถวที่ 2 มาพร้อมระบบปรับเอนไฟฟ้า ระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระและหน้าจอความบันเทิงในตัวช่วยให้การขับขี่ระยะไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น โตโยต้าไม่มองข้ามสิ่งใดสิ่งใด Land Monarch ปี 2026 มาพร้อมชุดอุปกรณ์ Toyota Safety Sense 3.5 ล่าสุดซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องพาโนรามา 360 องศาพร้อมแผนที่ภูมิประเทศแบบ 3 มิติฟีเจอร์ใหม่ Terrain Vision ใช้เซ็นเซอร์และกล้องหลายตัวเพื่อให้มองเห็นพื้นด้านล่างรถได้อย่างชัดเจน นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับนักขับออฟโรดที่ต้องฝ่าฟันเส้นทางขรุขระหรือทางลาดชัน เทคโนโลยีนี้ยังโดดเด่นใน DNA ขององค์การขับขี่แบบออฟโรดอีกด้วยระบบ Multi Terrain Select ตรวจจับสภาพพื้นผิวต่างๆ เช่นทรายหิมะหรือโคลนโดยอัตโนมัติและปรับการยึดเกาะถนนและระบบช่วงล่างให้เหมาะสม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของรถทำงานควบคู่ไปกับระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับได้ ซึ่งสามารถยก